ส่วนที่จังหวัดลำปางเองก็มีตัวอย่างดีๆอย่างฟาร์มตัวอย่างนะครับที่ชาวบ้านได้เข้ามาร่วมฝึกอาชีพและมีการจ้างงานเป็นการบรรเทาผลกระทบที่เกิดจากโรคโควิด -19 ครับ เจ้าหน้าที่จิตอาสาจากส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ชุมชนบ้านแม่ตำหมู่ที่ 1 ตำบลเสริมซ้ายอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางร่วมเปิดพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านแม่ตำอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการให้การช่วยเหลือแก่ประชาชนในพื้นที่ที่กำลังประสบกับปัญหาได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำการรับสมัครสอบสัมภาษณ์คัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมจำนวน 50 รายเข้ารับการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างเพื่อจะได้เป็นต้นแบบนำเอาความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอดขยายผลลงสู่ชุมชนให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านในเขตท้องที่ โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่จัดสรรพื้นที่ดินสำหรับการทำการกักเก็บน้ำการจัดทำแปลงปลูกพืชไม้ผลไม้ยืนต้นในลักษณะไม้3อย่างประโยชน์4อย่างการปลูกพืชสวนเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้แก่ครัวเรือนการเลี้ยงสัตว์เช่นเป็ดไก่การเลี้ยงหมูหลุมและการทำประมงเลี้ยงปลาเลี้ยงกบใช้เวลาทั้งหมด 30 วันโดยถือว่าเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารที่พี่น้องประชาชนสามารถสร้างขึ้นเองได้ซึ่งจะช่วยทั้งในด้านการประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่ครัวเรือนและหากเหลือจากรับประทานยังจะสามารถนำไปขายช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วย